ขอให้ความคิดเป็นกุศล ความคิดอกุศลอย่าได้มีแก่เรา สวัสดีวันจันทร์ คาถาพระอริยสงฆ์ คาถาพยายม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ช่วยคนให้บรรเทาเบาบางจากความทุกข์ยากลำบาก ประโตเมตังปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงปู่อ่อน จักกะธัมโม วัดป่าประชานิยม จังหวัดกาฬสินธุ์ การเรียนรู้เป็นการสะสม เรียนไม่สามารถจบสิ้นได้ แต่การปฏิบัติเป็นการเรียนที่สามารถจบกิจพ้นกิเลส พ้นทุกข์ได้ ให้ทุกคนรักษาศีลห้า ศีลแปด อย่างเคร่งครัด พยายามให้สงบเท่านี้เป็นพอ ให้ทุกคนท่องบนอยู่เป็นประจำ จะได้พบความสุขความเจริญ อันตรายไม่เข้าใกล้ ไม่มีการก่อเวรทั้งหลายทั้งปวง